สวัสดีครับ วันนี้เราไปทำอะไรกันนะครับ ไปซื้อของเพื่อไปทำบุญกับหลวงพ่อนะครับ
แล้วนี่เห็นบอกว่ามีของมาเจิมมีอะไรเตรียมอะไรไปเจิมอะไรกับเขาบ้าง
ผมมีเตรียมอันนี้ไปพินแคน ผมซื้อแคนมาไว้แบบเพื่ออัดเพลง แต่ไม่ค่อยได้ใช้ ก็เลยว่าขอให้หลวงพ่อเจิมแคนให้หน่อยเพราะว่าเผื่อแบบเพลงหน้าจะได้อัดแค่เอาแคนตัวนี้อัดเพลงด้วยครับ ก็เลย
ก่อนหน้านี้เพลงอะไรอะคะ
ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นเพลง แต่ว่าก็มีเซอร์ไพรส์หนึ่งคนนะครับ นั่นไงครับ นางเอกของเรา พี่เจนครับสวัสดีครับ
ทันไหมคะ
ทันครับ
โอเค
<laughs> ก็
เดี๋ยวขอไปด้วยคนนะคะวันนี้
ไปกันเลยไหมฮะ
สวัสดีค่ะ
เจอเลยครับคุณผู้หญิงครับ
เล่าให้ฟังหน่อยว่าแบบเจอกันครั้งแรกเนี่ยก่อนจะมาแบบเป็น MV ให้เราดูนี่มันเป็นไงบ้าง
ชีวิตประจำวันผมไม่ค่อยได้เจอผู้หญิงเท่าไหร่แบบ
เอา
เกิดจากงานถ้าเป็นผู้หญิงก็คือเจอแต่แฟนคลับอะไรแบบเนี้ยแต่แบบเจอแบบถ้าแบบได้ร่วมงานกับผู้หญิงจริงๆแบบร่วมงานกันนะครับก็ไม่ค่อยได้มีเลยก็ตื่นเต้นเฮ้ยเราจะร่วมแบบเราจะทำไงดีวะก่อนที่ไปเจอพี่เจนก็
อืม
เราต้องไปเจอ แบบต้องไปเจอนางเอก MV แล้วแบบต้องทำตัวไงวะแบบ ก็ตื่นเต้นเลยครับแล้วถ้าพูดเขินๆผมเขิน ทุกวัน
ไหนลองสบตามองได้ไหม
ได้
เจอกัน
กันทั้งวัน
ซีนใน MV นี่คือแบบพี่ตอบต้องให้แบบ
ใช่
มองหน้ากันหน่อย
ผม ยากมากคือแบบมัน เราแบบเป็นคนที่เราแอบชอบในแบบสมัยเรียนหรือแบบนี้ครับ
เออสมัยเรียน
สวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีค่ะ
โอ้ยังไงดีวะ
โอเคเรารู้จักเขาแล้ว
ไม่รู้จักเขาอีกเราคุยยังไม่รู้จักเขาปึ๊บ
สวัสดีครับ
ค่ะ
คุณสวยมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะพี่โจอี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ติดตามผลงานมาตั้งแต่ดวงเดือนแล้วอะค่ะ
อ๋อขอบคุณมากครับ
<laughs> วันนี้จะไปไหนล่ะคะ
วันนี้ผมว่าจะไปตลาดสักหน่อยครับว่าจะไปทำบุญ
ไปที่เดียวกันเลย
ไปด้วยกันเลยไหมครับ
ได้เหรอคะ
ได้ครับ
วันนี้ขอติดตามไปด้วยนะคะ
ได้เลยครับ ครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ สตรีทนะครับ เขาเห็นพลุงพลังก็เลยพันไว้ให้จริงผมใส่ไว้ผมปล่อยไปเลยเคยเห็นแบบของพี่เสกมั้งเขาปล่อยมันเท่ดูเท่ก็เลยปล่อยพอเอาใส่กล่องแล้วมันก็เล็ดลอดออกจากไอ้
เคส
เคสนะครับเด็กวงก็เลย มัดไม้ม้วนให้แล้วทีเนี้ยมันก็ยังรอดอยู่ดีก็ยังได้หยิบอยู่ดีก็แต่ก็น่ารักดีนะ
ม้วนให้ ยากมาก
กีตาร์
พี่เจนครับ ขอบคุณที่จะ
<laughs> เอาไปหนึ่ง
ไปจบคลิป
เอาไป
ไป
เราก็มาถึงกันแล้วนะคะตอนนี้ไม่มี
ครับ
mission ด้วยคือ
ไปซื้อของไปถวายสังฆทานหลวงพ่อครับ
ทีมจะมีภาพมาให้เราดูใช่ไหมคะ
ครับ
มี10ภาพแต่ว่ามีเวลาให้จำแค่2นาทีนะคะ
อ๋อ ง่ายๆ
เปลี่ยนช้อนส้อมถุงมือเหรอ นี่อะไรอ่ะดาวเรืองเป็นพวงมาลัยดาวเรืองไม่ใช่ไก่ทอด
อะไรอ่ะ ผมนึกว่าไก่ทอด
ตะเกียบช้อนส้อมเทียน
เทียน
โอเค
สบาย
โอเคโอเค
ไม่มีอะไรยากกว่านี้แล้วครับ
ว้ายท้าทายซะแล้ว มี
เขาขาย
ไหมเดี๋ยวนี่คิดว่ามีนี้ไหม
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับแบบที่เป็นทรงเนี้ยมีไหม
จริงมันควรจะอยู่แถวเนี้ยแต่มันไม่มี อันนี้ใช่ป่ะ
ไม่รู้ที่จำภาพได้น่าจะเป็นคล้ายๆตัวนี้ฮะ คิดว่าถ้าเป็นจุดประสงค์นะซื้อไปให้พระก็คือน่าจะเป็นเราไปตั้งแล้วทีเนี้ย จะทำให้คนอยากปล่อยนก
โอ้ยเนาะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ขอบคุณครับ
เฮ้ย
อันนี้แหละ ขอบคุณครับ แล้วก็ พวงมาลัย
30 บาทครับเบิกหน่อย ได้ไหมมึงเอาข้าวใส่ไปก็ได้
แตงโมตะเกียบช้อนส้อมถุงมือ
แล้วก็อะไรนะ อะไร
เอาละ
อะไร
ง่ายๆง่ายๆครับ
หาไอ้พวกนี้ก่อนละกันเผื่อจะเจอ
อยากกินอะไรปะล่ะ
อยากกินอะไรไหมอยากกินอะไรไหม
ยังเลยครับ
ยังเหรอ อืม
เราได้กี่อันละ
3
1 2 3
4 5 6ที่นี่แบบจากที่เดินเดินเมื่อกี้เดินซื้อของแล้วก็เห็นร้านค่อนข้างเยอะเลยนะแล้วก็แบบอาหารหลากหลายมาก
ครับ ฮะ ใช่ครับ สะอาดด้วย
สะอาดด้วย
น่าย้ายมาอยู่ที่นี่เลยนะเนี่ย
<laughs> ข้างหลังเลยไหมเห็นมีร้านว่างๆอยู่โอเคนะพรุ่งนี้จะได้ออกมาแวะได้เลยใช่ไหม
ได้ครับ ได้ครับ ถ้าผมอยู่ตลาดแถวนี้เนี่ยแบบผมจะขุนตัวเองให้แบบตัวใหญ่เลย
<laughs> นี่
ตะเกียบ
เห็นในรูปเป็นอันนี้
นี่น่าจะได้
ช้อนส้อมนี่ไง
ช้อนส้อม หลวงพ่อหลวงพี่เขาแบบใช้ไปกวาดวัดอะ กวาด
อย่างนี้ไหม
ลานวัดตัวนี้น่าจะดีอ๋อ แล้วอีกอันหนึ่งอันเดียว
อันเดียวใน list แต่ที่นึกไม่ออก
ขนมเป็นขนมเหรอง่ายๆง่ายๆ
อยากรู้ไหมว่าที่สุดท้ายที่หาไม่เจอคืออะไร
อยากรู้ลองใบให้หน่อยได้ไหมคะ
อยากรู้ครับ ไหนอะ
อะไรอ่ะ โอ้ยพัตเตอร์ไง
มาเอาเลยครับไม่เอาเลย
ลืมเลยอ่ะลืม
เอาเลยครับ
เอาค่ะต้องเอา
ร้องเพลงให้แม่ฟังขอฟรีได้ไหม
เอ้ย
ก็มันคิดถึงเธอ
คุณแม่ถ่าย
อยากบอกกับเธอเอาไว้
ทำไงดีอะถ่ายวิดีโอก่อนได้ไหม
ได้ครับมา
<laughs>
ก็มันคิดถึงเธออยากบอกกับเธอเอาไว้อยากรู้เธอเป็นยังไงสบายดีอยู่หรือเปล่า ครับ นี่ครับ
เย้ของคนแล้ว
เราก็ได้ของครบแล้ว เดี๋ยวเราแวะหาอะไรกินแล้วก็ค่อยไปวัด
ไปกันต่อนะคะ
เอาเลยนะครับมา
โอเคหนึ่งสองสาม
ได้ของครบแล้วเราไปวัดกันเถอะครับได้ของครบแล้วเราไปวัดกันเลย
นี่มาถึงแล้ว
ครับมาถึงแล้ว เราก็มาถึงวัด
วัดอะไรนะคะ บางแพรกค่ะ
บางแพรกครับเกือบวัดลาดบัวขาวซะแล้ว
โอ้ยใช่
บางแพรกครับ
ค่ะเราไป
ก็ ถวายสังฆทานกันครับเพราะเมื่อกี้ก็เพิ่งลอดใต้โบสถ์มาก็น่าจะได้บุญ
ค่ะโอเค
เดี๋ยวไปถวายสังฆทานกับหลวงพ่อกันครับ
มันจะหล่น เขาจะ เราแตะไม่ได้
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะรัง
ที่มาทายเนี่ยก็เป็นเพลงเกี่ยวกับ
นะ
หน้าทองแบบ ในเชิงของพระอาจารย์มุมของพระอาจารย์มันเป็นยังไงในมุมนั้น
แต่ที่จริงมากแล้วมันต้องลองสดเด้ นี่ลองถวายหลวงพ่อนี่
ได้ครับ
ได้
ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหลให้ทองที่แปะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้จะขอเอาความรักฉันมาผูกไว้ให้ในหัวใจเธอมีแต่ ฉัน ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักให้ลืมผู้บ่าวเป็นร้อยที่มันคอยมาทักและขอให้ความรักนี้ไม่มีเสื่อมคลาย
นะหน้าทองเนี่ยมันเป็น วิชาโบราณ
ครับ
มีนานมากว่า100 ปี การลงหน้าหน้าทองเนี่ยมันเป็นศาสตร์ชั้นสูง เสริมสร้างเพิ่มกำลังใจ ให้คนคนนั้นมีกำลังใจที่ ฮึกเหิม ที่มันดีอยู่แล้วมันดียิ่งยิ่งขึ้นไปว่าเรามีสิ่งที่มันดีเนี่ย มันคอยช่วย คนเลยนิยม ในการลงหน้าหน้าทอง ให้หน้าหน้าทองเนี่ยได้ผลเนี่ย เราต้องมีความอ่อนน้อมถ่อมตนยิ้มแย้มแจ่มใส ได้ผล เนี่ยที่มาของหน้าหน้าทอง ปิติอิ สิทธิจิตจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจังติตันโตของเลยมานะชาเลตีอ้าวดังดังดัง อ้าว
หลังจากที่ขอพรจากพระอาจารย์แล้ว ผมว่าเราน่าจะแบบมาทำบุญ
ทำบุญ กับสัตว์เนาะ
กับสัตว์นะครับ
<laughs> challenge เหรอ นี่ อ่า ได้เห็น
เฮ้ย อันนี้วัวตัวผู้ตัวเมียครับ
โอ้โห ดูเหมือนมันน้ำมันไหลๆดูแบบ
ได้ครับ
อุ้ย คุณ
ครับสำหรับวันนี้ก็เสร็จสิ้นกับภารกิจที่เรามาขอพรกับพระอาจารย์
อ่าใช
เพื่อ่ให้ เพลงของเรานี้ดังไปทั่วปฐพีในไทยเลยทีเดียว
<laughs> ฮ่า
พี่เจนช่วงนี้มีผลงานอะไรบ้างครับช่วงนี้
ช่วงนี้ก็มีพวกงานโฆษณาอาจจะเห็นได้ตาม ฟีดโซเชียลต่างๆ หรือว่าทางทีวีนะคะ แล้วก็ฝาก IG แล้วกันค่ะ ติดตามได้เจนโฮโฮนะคะ หรือว่าช่อง YouTube JT Style ค่ะ แล้วคุณโจอี้ ไหน ไหนลองอ้อนแฟนๆ
ก็
เป็นแบบภาษาอีสานแล้วกันแบบโปรโมทงานนิดนึง
ครับ ฝากพี่น้องเข้าไปเบิ่งเพลง นะหน้าทองนะครับ กันนี่กับนางเอก MV กับแสดงน้ำกันฝากเพลงนี้น้ำนะครับขอไปฟังกันหลายๆแล้วครับ รับรองว่าสิแบบ เต็มอิ่มอบอุ่นหัวใจเลยทีเดียว
แล้วทำหน้าทำท่าแบบว่านึงอ่อนอ้อนอ้อนอ้อนหน่อย
อย่างนี้ก็ได้ครับ
จับแล้ว
บ๊ายบายครับไว้เจอกัน Vlog หน้าครับขอบคุณทุกคนครับ
บ๊ายบาย
โอ้ my god
โอ้อ้าว
โอเค แต่ว่า ยังมีกิจกรรมที่จะเกิดขึ้น ให้ทุกคนนะครับ ไปดูว่า หลวงพ่อใน MV เนี้ยลงหน้าทองผมเวลานาทีเท่าไหร่ใครตอบถูกนะครับเราจะแจกยันสีชมพูนะครับ เม้นบอกใต้คลิปกันได้เลยครับ ตอนนี้เรา กลับกันดีกว่าครับ สวัสดีสิริ
สิริไม่คุยด้วยอ่ะ
ฉันอยาก
มีใครสักคน
หัวเราะ ฉันไม่ค่อยสบาย ฉันไม่ค่อยสบาย ไปละสิริไปละ ก็ที่บ้าน บิลลี่เขาชอบมาชวนไปเตะบอลบ่อยๆตอนเย็นๆก็เฮ้ยเราไม่เตะแม่เราไม่ให้ไปแม่เรารอกินอาหารเย็นกับเราวันขอบคุณพระเจ้าอย่างเงี้ยก็ชวนไปเตะ
อ่า อ๋อ
ก็แบบบิลลี่เซ็งมากเลยแบบชวนไปเตะอะไรตอนนี้แม่ไม่ชอบ
ตื่นมาไม่ค่อยกินข้าวเช้ากินข้าวเช้าบวกข้าวเที่ยง
ผมกินเป็นซีเรียล
ซีเรียล